ดี ดับเบิลยู แรง สนับสนุนโดย Macquarie ดี ดับเบิลยู ยี่สิบแปด
พูดคุยกับคุณปิงประกิตนะคะ คุณปิงสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะเช้านี้เซ็ตเด้งมานะคะ ขออัปเดตมุมมองตัวตลาดหุ้นไทยนะคะ แล้วก็ เซ็ต ห้าสิบ นิดนึงนะคะ
ก็สอดคล้องกับที่เราคุยกันไปเมื่อวันก่อนนะครับก็เชื่อว่าตลาดน่าจะมีโอกาสฟื้นตัวได้นะครับ ทีนี้เนี่ยตอนนี้ผมเชื่อว่าเราเอ่อมีโอกาสสูงนะครับ หลังจากคริสต์มาสเนี่ยตลาดน่าจะเริ่มเห็นภาพการฟื้นตัวที่จะจับได้ ต่อระยะสั้นเราอาจจะถูกกดดันบ้างจากเริ่มการปิดประเทศนะครับ ก็ไม่แปลกการที่เรายกเลิก Test and Go เราก็ไปใช้มาตรการการในการกักตัวในการคัดกรองคนเข้าประเทศ อันนี้เคยเคยแจ้งไปแล้วว่ามันเป็นความเสี่ยงที่ต้องเกิดขึ้น แต่อย่างน้อยเมื่อมีเหตุการณ์นี้ก็เท่ากับว่ามันก็จะลดความเสี่ยงในเรื่องการที่ต้องล็อกดาวน์หรือปิดปิดเมือง นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้เดี๋ยวตลาดก็จะปรับตัวได้ครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะปรับเพิ่มขึ้น ตอนนี้ earning yield gap ของตลาดหุ้นไทยมันค่อนข้าง ค่อนข้างมี valuation ที่ดีนะครับ earning yield gap ตอนนี้อยู่ที่ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะเป็นระดับที่น่าจูงใจในการลงทุนมากๆนะครับ ผมเชื่อว่าแรงซื้อจะจะเริ่มกลับมาชัดๆ หลังคริสต์มาส เราสามารถที่จะถือ long เซ็ต ห้าสิบ หรือจะถือ call เซ็ต ห้าสิบ ต่อไปก็ได้ นะครับ ส่วนตัวตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ย ผมคิดว่ามันขึ้นมาเยอะแล้ว แล้วเรามีการเปิด call ไปนะครับตั้งแต่เมื่อวันจันทร์ นะครับ เป็นการ call สวน sentiment ของตลาด ตอนนี้น่าจะกำไรกันอยู่พอสมควร ผมแนะนำให้ปิดไปก่อนนะครับ เพราะระยะสั้นมันเริ่มไม่เห็นปัจจัยแล้วแล้วกำลังจะใกล้เข้าสู่ช่วงคริสต์มาสวันสองวันนี้ยังไงตลาดก็ต้องซื้อ นะครับ ก็
ค่ะ
อาจจะต้องเป็นการปิด call ตัวตัว เอส พี เอ็กซ์ แล้วก็ไปเน้นถือพวก call ถือ long ตัว เซ็ต ห้าสิบ นะครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับมุมมองในช่วงเช้าวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
ยังคงมีมุมมองเชิงบวกนะคะสำหรับตลาดหุ้นไทยนะคะ ตัวของอ่า เซ็ต ห้าสิบ นะคะล่าสุดนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะยังคงสามารถที่จะ let profit run ได้ต่อนะคะสำหรับคนที่ถือตัวของอ่า long call นะคะ เอส ห้าสิบ มาแล้วนะคะ หรือว่าในกรณีที่ใครที่ยังไม่มีจะจับจังหวะเข้าเก็งกำไรนะคะ ฝั่ง long ยังคงได้เปรียบค่ะนะคะเซ็ตห้าสิบนะคะยังคงโฮนะคะถือตัว long อยู่นะคะ แล้วก็ยังคง long call ตัว ดี ดับเบิลยู ได้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เทรด ดี ดับเบิลยู นะคะเล่นขึ้นจะมี เอส ห้าศูนย์ สองแปด ซี สองสองศูนย์สาม บี ของค่าย สองแปด Macquarie ค่ะ ตัวนี้ค่า Gearing สิบสี่ Sensitivity หนึ่งจุดหนึ่งแปด นะคะ ใครเทรด ดี ดับเบิลยู อยู่แล้วเลือกหมายเลข สองแปด Macquarie นะคะ ใครยังไม่เคยเทรดนะคะก็สแกน คิว อาร์ Code ขวามือหรือ Search นะคะที่ ไลน์ แอดนะคะพิมพ์เครื่องหมายแอดแล้วก็พิมพ์ไทย ดี ดับเบิลยู นะคะ เพื่อรับบทวิเคราะห์ฟรีทำความรู้จักก่อนเทรดนะคะ อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่จะช่วยเพิ่มผลตอบแทนให้กับทานท่านนักลงทุนนะคะทำความรู้จักเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย ดี ดับเบิลยู ดอท คอม ค่ะ
สนับสนุนโดย Macquarie ดี ดับเบิลยู ยี่สิบแปด ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ไทยดี ดับเบิลยู ดอท คอม